I want มันจะมีความแบบสั่งอะคือฉันต้องการเธอต้องเอามาให้ฉันอะไรประมาณนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาแชร์วิธีการพูดคำต่างๆ ที่เราเนี่ยพูดกันในปกติ แต่ในแบบที่สุภาพกว่า การเรียนรู้ polite English หรือว่าภาษาอังกฤษแบบสุภาพเนี่ยสำคัญมากๆค่ะทุกคน วันนี้เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะทำให้คำพวกนี้สุภาพขึ้นได้ยังไงบ้างค่ะ สำหรับคำแรกเลยนะคะทุกคนคือคำว่า wait ที่แปลว่า รอก่อนนะ เคยอยากจะบอกใครไหมว่า เฮ้ย รอก่อน wait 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 นะ อันเนี้ยมันไม่ค่อยสุภาพนะคะ เราเอาไว้ใช้กับคนที่เราสนิทด้วยจะดีกว่านะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะบอกให้เขารอแบบสุภาพ เราสามารถพูดได้ว่า just a moment please ก็จะแปลว่า รอสักครู่นะคะ หรือว่า please hang on ก็ใช้ได้นะคะ ก็จะสุภาพกว่าคำว่า wait เนาะคำต่อไปนะคะทุกคนคือคำว่า take it เพื่อจะบอกเขาว่าเอาไปสิ แทนที่เราจะพูดนะคะว่า take it เอาไป รับไป เราสามารถพูดได้ว่า here you are อันนี้คือคำสุภาพของการยื่นของให้บางคน แล้วก็บอกเขาว่ารับไปเลยนะคะ เชิญรับไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปพูดว่า take it นะคะ มันไม่ค่อยสุภาพเนาะคำต่อไปนะคะคือคำว่า sit down เราไว้พูดกับคนที่เราสนิทด้วยดีกว่าเนาะทุกคน ถ้าต้องการบอกให้แขก ต้องการบอกให้ลูกค้าหรือใครก็ตามนะคะ นั่งลงเราสามารถพูดได้ว่า please have a seat นะคะ หรือว่า please take a seat หรืออีกคำหนึ่ง please be seated แทนที่จะพูดว่า sit down เนาะทุกคน อันนั้นมันไม่ค่อยสุภาพนะคะคำต่อไปค่ะ คำนี้นะคะทุกคนเบสิกมากๆเลย no ซึ่งแปลว่าไม่เนาะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีใครมาขอเรานะ ขอทำอะไรบางอย่างแล้วเราต้องการจะบอกเขาว่าไม่เอาไม่ให้ไม่ได้นะทุกคน ถ้าเราต้องการที่จะยืนยันนะว่าไม่เลยก็ no ก็ได้นะ มันไม่ถือว่าผิดนะคะ แต่ก็ไม่ได้สุภาพเนาะ เราต้องการที่สุภาพมากขึ้น เราสามารถพูดได้ว่า I'm afraid I can't let you do that ฉันเกรงว่าฉันจะให้คุณทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ หรือว่ามีคนขอให้เราทำอะไรให้เขา เราทำไม่ได้ I'm afraid I can't ก็ได้เลยนะคะทุกคน จะดีกว่าการบอกเขาว่า no ไม่นะ มันจะดีกว่านะคะคำต่อไปนะคะทุกคนคือคำว่า I want จุดๆซึ่งแปลว่าฉันต้องการนะคะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยรู้มาอยู่แล้วเนาะว่าคำว่า I want มันไม่ได้สุภาพเสมอไปนะคะทุกคน การที่เราต้องการจะบอกว่าฉันต้องการอะไรบางอย่าง ถ้าเราไม่ได้สนิทกับเขา ถ้าหากว่าเราต้องการพูดแบบเป็นทางการมากขึ้นนะคะ เราสามารถใช้คำว่า I'd like หรือ I would like ก็ได้นะคะทุกคน เช่น I would like a glass of water please แทนที่จะบอกว่า I want a glass of water I want มันจะมีความแบบสั่งอะคือฉันต้องการเธอต้องเอามาให้ฉันอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใช้คำว่า I'd like จะดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะคือคำว่า give me ซึ่งแปลว่าเอามา ขออะไรบางอย่างจากใครบางคน give me นะคะ มันไม่สุภาพนะคะทุกคน ถ้าหากเราต้องการจะพูดแบบสุภาพ เราสามารถพูดได้ว่า can you pass me จุดๆก็จะแปลว่าช่วยส่งสิ่งนั้นมาให้หน่อย สมมุตินะคะ เราต้องการจะบอกเขาว่ารบกวนส่งเกลือมาให้หน่อยนะ Could you please pass me the salt? เราใช้ could you หรือว่า could you please ก็ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งถ้าต้องการจะบอกเขาว่าขอยืมหน่อยนะ สมมติขอยืมแม็กหน่อย เราสามารถพูดได้ว่า Could you lend me your stapler? นะก็คือคุณช่วยให้ยืมนะคะ lend แปลว่าให้ยืมเนาะ คุณช่วยให้ดิฉันยืมแม็กของคุณได้ไหม ก็คือฉันขอยืมแม็กได้ไหมนั่นแหละ ต่อไปนะคะ คือเราต้องการอยากที่จะบอกเขาว่าช่วยเถิบไปหน่อยได้ไหม สมมุติว่ามีคนเยอะแยะเลยนะ เถิบไปหน่อย ขยับไปหน่อย เราจะไม่พูดว่า move move hey move ไม่ได้นะคะทุกคน เราสามารถใช้คำว่า excuse me นะคะ เพื่อจะบอกเขาว่าขอโทษนะคะ ขอทางหน่อยค่ะนะ หรือว่า could I get by please ก็จะแปลว่าดิฉันขอผ่านไปหน่อยได้ไหมคะนะทุกคนเราจะไม่บอก move นะ นอกจากว่าเราโกรธแล้วเราแบบว่าสนิทกับเขานะเธอไปสินะ move อันนั้นน่าใช้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ขอเวลาแป๊บได้ไหมอ่ะมาหาฉันแป๊บหนึ่งสิ เราจะไม่ใช้คำว่า got a second หรือ got a minute เราจะไม่พูดแบบนี้ถ้าเราไม่สนิทกับเขานะคะ ถ้าหากว่าเขาเป็นลูกค้าเขาเป็นคนที่เราต้องพูดสุภาพด้วย เราสามารถพูดได้ว่า do you have a moment ก็จะแปลว่าคุณมีเวลาสักครู่ไหมคะอ่าคุณมีเวลาสักครู่ไหม แทนที่จะบอก got a sec นะคะ sec ย่อมาจาก second นะคะทุกคนเนาะเราใช้ do you have a moment นะคะ ต่อไปนะคะทุกคนเราต้องการจะบอกเขาว่าฉันยุ่งอยู่อ่ะปกติเราอาจจะใช้คำว่า I'm busy ใช่ไหมคะ busy แปลว่ายุ่ง ผิดอะไรไม่ผิด แต่ถามว่าสุภาพไหมก็ไม่ไม่ขนาดนั้นนะคะก็ก็ไม่สุภาพเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้สุภาพมากกว่านี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนคำได้โดยการบอกว่า sorry I'm not available at the moment ฉันไม่ว่างในขณะนี้นะคะ หรือเราเปลี่ยนประโยคไปเลยก็ได้ค่ะทุกคนบอกเขาว่า I'll get back to you as soon as I can เดี๋ยวติดต่อกลับไปทันทีที่ทำได้นะคะ ดีกว่าการบอกเขาว่า I'm busy ฉันยุ่งอยู่ อันนี้ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะคะทุกคนคือการบอกว่าเขาเสียชีวิตแล้ว ปกติเราใช้คำว่า die ที่แปลว่าตายหรือว่าเสียชีวิตถูกไหมคะทุกคน สมมติมีใครบางคนเสียชีวิตแล้วบอกว่า he died มันจะมีความแบบเขาตายแล้วอย่างเงี้ยทุกคน แต่ถ้าหากว่าเราอยากให้มันสุภาพมากขึ้น เขาเสียชีวิตไปแล้ว เขาไปดีแล้ว เขาอะไรอย่างเงี้ยคำต่างๆที่เราสามารถใช้ได้นะคะก็คือ he passed away หรือ he didn't make it นะคะ ก็จะแปลว่าเขาเสียชีวิตแล้ว เขาไปดีแล้วนะ เราสามารถใช้คำพวกนี้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เราใช้กันบ่อยมากๆ ในการบอกว่า ฮะ อะไรนะ เรามักจะพูดว่า what what เราไม่เข้าใจเราไม่ได้ยินในสิ่งที่เขาพูดเราถาม what อันเนี้ยไม่สุภาพเลยนะคะทุกคน ถ้าหากว่าต้องการแบบสุภาพ excuse me หรือว่ามีคนเรียกเรานะคะ hey Fern เราต้องการที่จะขานรับ แทนที่เราจะบอกว่า what มันไม่สุภาพ เราสามารถพูดได้ว่า yes Yes นะคะ มีคนเรียกเราขานรับว่า yes ได้เลยนะคะทุกคน ต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนคือการบอกว่าฉันไม่ชอบอะไรบางอย่าง ถ้าเราไม่ชอบเราต้องการที่จะแบบว่าทำให้เขารู้เลยว่าฉันไม่ชอบสิ่งนี้นะ เราพูดได้นะคะว่า I don't like it แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการที่จะสุภาพมากกว่านี้ ต้องการที่จะอ้อมนะ ไม่อยากให้เขาเสียใจอะไรนะ เราสามารถใช้ประโยคเหล่านี้ได้นะคะ นั่นก็คือ I'm not really into it หรือว่าจะใช้ sorry, I'm not a big fan of it หรือประโยคสุดท้ายค่ะ I'm not very fond of it ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนี่คือคำต่างๆนะคะ ที่เฟิร์นได้รวบรวมมาให้ที่เฟิร์นสังเกตว่า ซึ่งเราคิดว่ามันถูกแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ผิดถูกไหมแต่มันแค่ไม่ได้สุภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ เราลองเรียนรู้วิธีการพูดแบบสุภาพเผื่อคุณเอาไปใช้ในการทำธุรกิจหรือว่าการทำงานต่างๆเนาะเราจำเป็นต้องเรียนรู้ polite English นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครนึกประโยคไหนออกอีกเนี่ยลองพิมพ์มาเลยนะคะ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ